มาค่ะถ่ายต่อบัดนี้ก็ได้ เมื่อกี้นี้ผ่านถนนเต้นรำค่ะ เอื้อยเอิ้นถนนเต้นรำ เพิ่นก็สิสั้นๆ มาจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันพาขี่น้องชมพู่อันออกข้างนอกค่ะ มาไปนำเอื้อยสบายๆ เนาะ อากาศก็ดีอยู่ค่ะ อากาศก็ดีแบบยุโรปเนาะค่ะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วสินี่นะ ฟังเสียงลมก็แล้วกันนี่ โอ้ เบิ่งห่าน เอื้อยถ่ายห่านให้เบิ่งเด้อ โอ้ เดี๋ยวค่ะ เบิ่ง เพิ่นหยุดอันนี้ก่อน เอื้อยถ่ายห่านให้เบิ่ง ถ่ายห่านให้เบิ่งค่ะ ห่านยินน้ำอยู่นำสวนอันแอ่งน้ำน้อย ทางน่ะไปเฮือนเอื้อยดอกอันนี้ เพิ่นอยู่นี่ประจำค่ะห่านนี่ เอาค่ะ วันนี้ก็นำเมือเฮือนก่อนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ อันนี้ก็แบบสไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันจ้า พี่ห่านอันอยู่นำแอ่งน้ำ พาน้องชมพู่ออกมาขี่อันรับลมค่ะ สวัสดีเด้อจ้า